มื้อนี้เขาเจ้าสิโฮมแฮ่ง บุญบั้งไฟ บ้านท่าลาด พ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ออกมาซอยงานทางวัด เนี่ย มื้อวานนี่เขาเจ้ายกแผ่นใส่แล้ว ยกแผ่นใส่ มันพอดี มันพองาม มันเบิ่งมั่นคง มันคือยังหนักแน่นไหม เบิ่งแล้วงาม หนักแน่น มั่นคง บ่เลาะแหละละหลวม เอาดินข้างในก็เทพื้นข้างในบัดนี้ ดินข้างในนี่ เกลี่ย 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 เอาไว้เม็ดมาลง ตัวมันสูงกว่ากำแพงตัวนี้ กำแพงเก่าก็ทุบลงข้างๆ ใต้แถวนี้ ทุบลงใส่ โอ้ย มันตรงริ้วเนาะ ปูน เอาดินข้างนอกแหละ เอาดินซุ่มก้นออก ดินซุ่มนี่ ดินซุ่มนี่ซุ่มก้นออก ออกจากคานจากนั่น เข้าไปข้างใน เข้ามาในช่องนี้ คือเตรียมพอดี เทิงเทปูน เทปูนใส่ก็สิงามพอดี โอ้ มันงามงูใหญ่มา ตอนเพิ่นมาปั้นเนี่ย ฝันว่าเด็กน้อยสองคนมาอยู่นำ เนี่ย พญางูใหญ่เนี่ย เปียกหอย เปียกหอยอยู่ในเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละ มาเฮ็ด เฮ็ดคือเขาคือแหน่เลย ผู้เฮ็ดก็ได้ ไปโรเบิร์ต เทคานดีคัก นะ บ่มีหมวย บ่มีเอียน เนี่ย เลิกเสา คนลงพื้นก็ 50 เซนพุ้นเนาะ มาคานอีก ช่วงนี้สูง 140 เซน นี่ขึ้นมานี่ จากใต้ขึ้นมานี่ สี่แผ่น แผ่นหนึ่งก็ 35 เซน สี่แผ่น ความลาดเอียงลาดชันก็บ่เท่ากัน เทิงขึ้นมาก็สามแผ่น ใต้หนึ่งมาสี่แผ่น งามงามมั่นคง มีความมั่นคงในตัว บักโรเบิร์ตก็กวนๆ เด้ มื้ออื่นก็สิ เขาเจ้าโฮมแฮงบุญบั้งไฟเนาะ มื้อนี้ มื้ออื่น มื้อแลงนี่เริ่มโฮมแฮง เสาร์อาทิตย์ หยุดวันจันทร์ที่แล้วโรงงานมาอีก เมื่อขุดคานเทคาน เอาแผ่นใส่ สองมื้อแล้ว มันก็สิมุงทางนี้บัดนี้ มุงใส่ก็จัดพื้นก็เทพื้น เรียบร้อยตัว ตะเก่า ทางวัดเขาเจ้าหยุดมื้อนี้ แต่ว่าทางยังเฮ็ดตูบตะปูบ่หยุดเด้ ทีมงานพญาแหล่ งานการกุศลนี่ก็ได้ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่ ปลูกบ้านปู เขาเอิ้นบ้านปูแถวนี้ ปูคือหยัง ปูคือตูบตะปูนั่นแหละ ดอนตะปูนั่นแหม นี่ อันนี้เก่า อันนี้มันสังกะสีมันออก มันก็เลยย้ายมาพี้ ถมดินถมหยังแล้วก็ เนี่ย จะเอาแผ่นพื้นมาใส่นี่ นี่ก็ได้ อลังการงานสร้าง งานการกุศล แม่มันกำแพง กำแพงเขาสิบ่พังวะนี่ เอ้า เอามันคือออกได้วะ
บ่พังหรอกพระอาจารย์ มันก็สิลอดใต้คานไปนะ
โอ้ คือแปลกแท้วะ หึ โอ้ เพีย
ลอดใต้คานไปเลย น้ำมันไม่มีมองออกเนี่ยพระอาจารย์ น้ำมันขังไว้เนี่ย มันไม่มีมองออก เมื่อกี้แล้วไหลลงมาก็มาท่วมกันนี่ครับ
นี่มัน
มีมองไหลไป
มันต้องแก้ปัญหาตัวนี้ด้วยนี่ กันกำแพงพังได้นี่ มันแล่นออกใต้พื้นอยู่ แต่ว่ามันไหล แล่นดูตัวดูมันก็สิพังได้บัดนี้
เดี๋ยวอัน
เนี่ย
มีรถไถเอาเกตตัวนี้
เนาะ
ไว้เก็บแล้วอะ
โอ้ บ่ได้ย่างมาเบิ่ง โอ้มันออกใต้กำแพงนี่ใต้ขั้น
ทะลุไปเลย
ทะลุไปเลยบัดถ้ามันออกบ่อยๆนะมันจะ พังกันแล้ว
มัน ทะลุออกไปบ่อยมันก็จะเหลือแต่คานโคโล
การร้อย
มันเป็นคือคานลอยนะครับมันเป็นคือคานลอย
กันลอย อืม เออ
แต่พูดถึงล้มบ่ล้มหรอกต่อหม้อมันยึดไม่ดีอยู่แล้วโก้มันยึดแจ๋วเลยนี่
อืม
มันมีสเปรย์ดึงไว้อยู่ค้ำดันไว้
อืม
เฮ็ดตรงไหนเลย
แต่ละที่ออกให้มันออกทางเดินคนน่ะ
แม่น
ต้องเอารถมาเกียดแล้วก็ เอารถไถมาเกียด
ใครยังคือเขาเฮ็ดนี่แล้ว
รถไถ พุ่นพอเนี่ยปลูกบักม่วงก็ไปปลูกแล้วเนาะ มันไม่บักม่วง <laughs> ต้นม่วงไหมรถเกียดไปหันก็สิตำบักม่วงเขาเจ้าอีกละ
ของเขายังมีนี่นะยังมีมาปลูกด้วย
เออไม่มี เนี่ยแถวนี้มันต้องเกียดใหม่นะ เนี่ย ตรงที่ยืนเนี่ย ปวนกั้นน้ำเนาะ กันมันออกมาช่วงกลางมันช้านี่แล้วเลยเดี๋ยวนี้ ฝนตกแห้งๆนี่
มันไม่มีที่โอ้ยมันไม่มีที่ระบาย
อืม
ไม่มี
บ่ตกดอกมื้อนี้ขอรักเสาข้อเสาก่อน
เอา เทข้านก่อนบ่
เดี๋ยวบักแก๊สมา เอิ้นบักแก๊สมาอันนี้ค่ะ
เปิดวัติรัตคอเสาก่อนแล้วก็ติดเท
เออนั่นล่ะบอกบักแก๊สออกมาแล้วไปเอิ้นบอกว่า มาแลกขอเหล้าเด้อปู
เอาขอยำใดขอยำนี่บ่
มาแลกก็ขอ
พี่
เพิ่นไปติดบอกเอ้าเมื่อว่าเมื่อนั้นบอก1019เขาไปถึง01อีกคู่ฝ่ายเลย
ป้า ด มือนั่นแหม่คือยังแม่นคักแม่นแน่เถิด
เมื่อว่าเมื่อนั้นมาจุดเล่าก็ออกได้01เพิ่นให้019มื้อนั้น
เออ
ก็เขาเจ้าก็ถือกันนี่ก็ได้เล็กนี่บัด เที่ยวโพดให้ก็ได้เล็ก บัดนี้ขอสังกะสีหรือบัดนี้
ขอเล่าได้อมื้อแรงสิขอมา
มาเล่นขอเมื่อวานเขาก็แผ่นปืนมาก
เอาอันจดโอนจุดมื้อใดก่อน
มาเล่น
มื้อแรงตอนใด
พุ่นละค่ำๆ6 โมงพุ่นละพระอาจารย์5-6
เอา
โมงพุ่นละ
ลอยยามพาบ่อยู่ติเฮ็ดจั่งใด
บ่ลอยได้อพระอาจารย์ก็บ่อยู่นี่ถึงมื้อนั้นมาก่อนจุด
เห็นอยู่บ้านบ่แม่นมื้ออันเล่าเนาะ
ลาวมื้อนี้ลาวแท้อีกเด้นี่
เอา เต้ โอ้
ถือบ่ก้อนยังก็471เนาะ
จังได๋มันคือแม่นคักแต่เนี่ยพระอาจารย์ยังงงอยู่
เพิ่นให้อีหลี
มื้อนั้นแหม
อีเกี่ยวก็บอกอีเกี่ยวก็ถือเนาะ
471 อ๋อ
อีเกี่ยวว่าอีเกี่ยวกับโพดไปบ่ ที่แรกหนูว่าสิบ่ซื้อ47ได้แม่หนูเลยมันเด้งเป็น47ไปเลย
เอ่ อ
มื้อนั้นก็ได้จุดได้019เขาเจ้าซื้อ19หลายตัวละ200-300เพิ่นซื้อ 01ตัว
เอาลองมื้อนี้ลองเบิ่ง
มันนี่มันมานี่คือเก่าปูปานไหนคือเก่าล่ะ
ลองมึงดูบ้านเปิ้นเฮ็ดบ้านให้ปู่เนี่ย บ้านตูบตะปูดอนตะปูดอนปูตา
แม่นเนาะ
เปิ้นเลยมาขอเลขเล่าทุกงวดถูกทุกงวด เบิ่งมื้อแลงลองเบิ่งเด้อ ผู้ใดสิเบิ่งคลิปนี่ก็เบิ่งโลดมื้อแลง
มื้อนั้นต้องให้อาจารย์เนาะ471เนาะ
471ยังไงมาแม่นแค่แม่นแน่แต่มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
วันศุกร์มื้อนี้แล้วเพิ่นก็ให้
จันทร์พุธศุกร์เลขเล่าเอา
เพิ่นก็ให้คือเก่าแหละเดี๋ยวมื้อแลงเขา
ความหวังของคน
เบิ่งแม่น้ำเพิ่นก็ท่วมเนาะเฮ็ดจังไดเพิ่นก็อยากขึ้นสูงแล้วปู่ก็ได้
อืม
โอ้ยจะตกง่ายจังเลย
เหล็กกับแผ่นพื้นมาพร้อมกันยังอุ้ยเลยยัง ฮะ